สวัสดีครับ ช่วงการบ้านสแกนหุ้นนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับ ปีหกสามแล้วก็มาถึงเดือนตุลากันแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมขอชี้แจงนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีในหลายๆท่าน ที่ดูรายการของเราผ่านช่องทางสมาร์ทโฟนมือถือนะครับ ซึ่งอาจจะดู เขาเรียกว่าแล้วมันไม่ชัดอ่ะมันเบลอมันอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวหนังสืออาจจะเล็กหรือว่าอะไรเงี้ยผมก็แนะนำวิธีแก้ไขให้นะครับ ก็คือหนึ่งเราก็ขยายเต็มจอนะครับขยายเต็มจอเสร็จเราก็มาปรับคุณภาพนะครับ โดยเลือกไปที่คุณภาพสูงสุดที่ของเป็นของรายการเราคือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี มันก็จะทำให้ท่านสามารถมองเห็นตัวหนังสือบนจอเนี่ยได้ชัดโดยดูจากมือถือนะครับ แล้วก็จะไม่เบลอ แล้วก็จะรู้ว่าเราพูดถึงหุ้นตัวไหนอยู่นะครับ มันก็จะเห็นเรามันก็จะเห็นชื่อหุ้นมาเลยนะครับ เพราะบางทีตัวหนังสือมันอาจจะเล็กนะครับ เล็กแล้วมองไม่เห็น ถ้าคุณภาพของกล้องของคุณไม่ดีพอนะครับ ท่านก็จะอาจจะมองไม่ออกเลยว่าเราพูดหุ้นตัวไหนอยู่ ผมก็ต้องยอมรับเพราะว่าบางทีผมอาจจะจดจ่ออยู่กับมีสมาธิเนื้อหาอยู่กับอ่าอยู่กับเนื้อหาในบางส่วนของหุ้นตัวนั้น จึงอาจจะลืมพูดชื่อหุ้นไปบ้างอะไรบ้างก็ต้องขออภัยมาด้วย เพราะว่ามันมีหลายตัวนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ผมก็จะพูดชื่อหุ้นไว้นั่นแหละ แต่อาจจะมีลืมไปบ้าง อันนี้ก็ต้อง หาวิธีแก้ไขกันตรงนี้นะครับ คือทำภาพให้มันชัดที่สุดนั่นเอง เราก็จะเห็นแหละ นะครับ ว่าเป็นพูดตัวไหนอยู่นะครับ กลับมาสู่เนื้อหาของเรานะครับ ในวันนี้นะครับ เซ็ตก็บวกไปอยู่ประมาณสิบจุดนะครับสิบจุดก็ดีทีเดียวนะครับ โดยในสภาพเซ็ต ก็มีการม้วนม้วนตัวกำลังกลับมานะครับ แต่เหมือนเดิมครับเราก็อาจจะมองว่าการกลับตัวเนี่ยคงกลับไม่ไกลนะครับ จากรอบก่อนเนี่ยก็กลับไปหน่อยเดียวนะครับ นี่คือจุดที่เขากลับนะฮะ นะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ อาจจะ มีแนวต้านของเซตอยู่ที่หนึ่งสองหกเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับ อาจจะสิบยี่สิบจุดข้างหน้านี้นะครับ <coughs> แล้วก็ ในวันนี้หุ้นที่มีลักษณะคล้ายๆโค้งตวัดปลายตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเฟสเนี่ย ตามเฟรมหกสิบนาทีเนี่ยมีการโค้งตวัดตรงนี้นะครับ จะรูปร่างอย่างเงี้ยจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ แต่ท่านต้องเอาไปกรองเอาไปทำการบ้านต่อนะครับว่า ปัจจัยอื่นๆที่เข้ามาสนับสนุนหุ้นตัวนั้นๆมีอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับ เราอาจจะสแกนคร่าวๆเพื่อช่วยย่นระยะเวลาให้นะครับ ในการหาจะได้ไม่ต้องไปหาทางตลาดนะครับ แต่หุ้นที่จะปรากฏรายชื่อในต่อไปนี้ท่านเอาไปกรองต่อให้เหลือสักตัวสองตัวก็จะโอเคแล้วนะครับ นะครับเท่านั้นก็เพียงพอต่อการทำกำไรละเรามาดูตัวแรกที่เราสแกนติดนะครับ เอ ยู ซี ที ครับสหการประมูลนะครับ อ่ะถ้าใครทำความ คุณภาพของ ภาพเนี่ยเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เนี่ยคุณจะเห็นแล้วว่าตรงมุมเนี่ยอ่ามันเป็นตัวหนังสืออะไรนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับอ่า โดยตัว เอ ยู ซี ที เนี่ยใน time frame หกสิบ นาทีเนี่ยผมชอบกลุ่มก้อนของแท่งเทียนตรงนี้คือคล้ายเซตดีนะครับคล้ายเซตฉะนั้นถ้าเซตขึ้นก็น่าจะขึ้นแหละนะครับแนวต้านของเขาก็จะมีอยู่ สิบสี่จุดเจ็ด อันนึงละแล้วก็มีอยู่ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ ไม่ควรจะหลุด ถ้ามองตรงนี้ผมมองว่า สิบสามจุดแปด นะครับ ไม่ควรจะหลุด สิบสามจุดแปด อ่าตัวนี้ก็ลองเก็บไว้พิจารณานะครับเผื่อพรุ่งนี้ขึ้นนะครับ ทำการบ้านกันต่อแล้วกันนะครับเรามาดูตัวต่อไปครับ บางกอก Commercial Asset นะครับ อ่ะตัว ตัวแบมเนี่ยก็คือสวยเลยในในส่วนของกราฟตรงนี้ก็เป็นหุ้นลักษณะของหุ้นเขื่อนแตกนะครับ โดยจุดที่เขาเบรกขึ้นมาตรงนี้คือ ยี่สิบจุดสาม นะครับโผล่มาได้ตรงนี้ต้องตามแล้วแท่งแท่งพวกนี้ราคาไหนก็ได้นะครับ ก็ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวแนวต้านก็อยู่ตรงนี้ครับแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ครับแล้วก็ไม่ควรจะหลุดเอาจริงๆมุมมองตรงนี้ผมว่ายี่สิบถ้วนนะครับยี่สิบถ้วนนี่ก็ลึกไปด้วยซ้ำนะครับแต่ก็ดีละปลอดภัยดีนะครับหมายถึงว่าถ้าหลุดยี่สิบไปก็น่าจะเสียทรงแล้วนะครับตรงนี้มันดีตรงที่มันเบรกขึ้นนะตรงนี้นะครับ สวยเลยเดียวเบรกสามเหลี่ยมนะครับ ลองตามไปนะครับลองตามไป ไม่ควรจะหลุดยี่สิบนะครับหลุดหลุดก็เลิกเทรดแนวต้าน อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับสำหรับตัวนี้ มาดูตัวต่อไปครับดูต่อไป อ่าตัวนี้นะครับบ้านปู เราจะเห็นว่าในแท่งตรงปลายเขาเนี่ยเขาก็พยายามจะผ่านแนวต้านให้ได้แต่ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ผ่านนะ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันว่าผ่านไหมแต่เราสแกนติดมาเป็นโมเมนตัมเชิงบวกบวกแข็งๆเลยวันนี้นะครับ ทางด้านลูกค้าผมเนี่ยก็จะได้เห็นกันตั้งแต่แท่งนี้แหละบางคนก็ได้เข้าบางคนก็ไม่ทันได้เข้านะครับแต่ราคาที่ เป็นจุดต้นเทรนจริงๆก็อยู่ประมาณหกบาทหกบาทต้นๆนี่แหละครับปัจจุบันนี้ถือก็ยังบวกอยู่นะครับ นั่นก็เป็นสิทธิพิเศษของคนที่ได้เปิดพอร์ตกับทางเรานะครับ ได้เป็นลูกค้าของทางเราเพราะว่าเราทำทำการตลาดให้ อ่ากับโบรกเกอร์หนึ่งนะครับ ก็จะได้สัญญาณ real time ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ก็คือตั้งแต่จุดที่ เห็น การเปลี่ยนแปลงในเป็นโมเมนตัมเชิงบวกในแท่งแรกๆเลยราคาจะดีกว่าคนที่มาดูตอนหลังตลาดปิดอันนี้เราก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยสำหรับคนที่จะได้สัญญาณ real time อย่างนี้ต้องเปิดพอร์ตใหม่กับทางเราเท่านั้นนะ นะครับแล้วก็เราก็จะบอกสัญญาณ real time ให้ตลอดทั้งวันเลยนะครับมีเจอตัวไหนก็บอกตัวนั้นสวยๆทางนั้นนะครับอย่างตัวนี้ก็ทำกำไรไปได้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในสังกัดนะครับ ปัจจุบันคนบางคนก็ถืออยู่ลุ้นลุ้นว่าจะเบรกแนวต้านไหมนะครับอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ยังไม่ถือหุ้นก็รอดูก่อนนะครับเพราะว่า ถ้ามันไม่ไปท่านก็จะดอยตรงแนวต้านนะแต่สำหรับคนที่ถืออยู่ลองลองดูนะครับเพราะ ยังไงก็ตอนนี้ก็ยังยังบวกอยู่นะครับยังบวกอยู่เผื่อผ่านไปได้เราจะได้มองหาแนวต้านถัดไปนะครับ เรามาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป บี ดี เอ็ม เอส อ่าฝนอาจตกนิดนึงนะอาจจะมีเสียงแทรกนะครับอ่าเสียงฝนตกนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ บางคนก็จะบอกว่าวันนี้ทำไมสัญญาณมันดู แบบว่าเสียงซ่าๆจังจริงเป็นเป็นเสียงฝนตกนะครับ ตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับเราจะเห็นตรงปลายของเขาเขาจริงก็รูปร่างคล้ายๆเซตแหละอาจจะดีกว่าด้วยนะครับ โค้งโค้งได้ค่อนข้างชันเลยทีเดียวนะครับแต่ว่ามีแท่งสุดท้ายนี่แดงนิดนึงนะครับแต่อาจจะไม่ได้มีนัยยะอะไรมากแท่งนี้นะครับยังอยู่ในเทรนอยู่ นะครับยังไม่ถึงขั้นว่าหลุดเทรนตัวนี้ถ้าหลุด เอาผมมองว่า สิบเก้าจุดสี่ ถ้าหลุดจะเสียทรงครับแนวต้านจะอยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่ นะครับ ก็ยังไปได้อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่คงคงไม่ใช่หุ้นที่โตแบบว่าพรวดพรวดพรวดไปซะทีเดียวนะครับจะอาจจะต้องแกว่งอยู่ในกรอบนี่แหละนะครับอาจจะติดแนวต้านที่ ยี่สิบจุดสี่ หรืออะไรเงี้ยถ้าจะมุมมองนะฮะแต่เขาเป็นโมเมนตัมเชิงบวกนะครับก็เลยสแกนติดมาด้วยก็ลองเข้าตามไปดูนะครับปัจจุบันนี้ สิบเก้าจุดเจ็ด เองนะฮะ ก็ยังมีพอจะมีช่องให้ได้เข้าไปทำกำไรดูได้บ้างนะครับแต่ โมเมนตัมตรงเนี้ยผมมองว่า volume ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ไม่แรงมากอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นักนะครับ volume อาจจะน้อยไปหน่อยแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบอาจจะชอบหุ้นที่ไม่กระชาก ไม่กระชากบาดใจอะไรมากนะก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกนะครับจากสัญญาณที่เห็นตรงนี้นะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปเป็นโรงพยาบาลอีกหนึ่งตัวนะครับ บำรุงราษฎร์นะครับ ตัวบำรุงราษฎร์ก็คล้ายๆตัว บี ดี เอส เมื่อกี้แหละโค้งมาเลยแต่ว่าตัวบำรุงราษฎร์เนี่ยลงมาค่อนข้างโหดนะ ในช่วงหลังครับลงมาแต่ว่า เราจะเห็นจุดโค้งละ ก็แสดงว่าในจุดโค้งตรงเนี้ยจุดปลายตรงเนี้ยความเสี่ยงของเขาอาจจะต่ำละ ต่ำหลังจากที่ลงมาตลอดทางนะครับก็ต่ำลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเข้าตรงเนี้ยก็ดูแล้วก็น่าสนใจพอสมควรนะ นะครับถ้าเขายังเขียวได้อย่างนี้สักวันหนึ่งจะสวยเลยนะครับแต่ตรงนี้ก็เห็นแล้วเห็นว่า เอ่อกำลังจะเกิด Golden Cross นะครับ ตัวนี้มองว่าไม่ไม่ควรจะหลุด เก้าสิบสี่ นะครับ เก้าสิบสี่ หรือ เก้าสิบสี่ เสียทรงแต่ว่าแนวแนวต้านของเขา หนึ่งร้อยห้า เลยนะ นะครับก็ยังไปได้อีกสักหลายบาทพอสมควรนะครับถ้ามันไปนะครับเราจะเห็นว่ามันไปได้กว้างมากนะครับ แต่ถ้าขาดทุนตรงนี้ก็ก็หลุด เก้าสิบสี่ ตัดขาดทุนไปนะครับตัดไปสามบาทนะครับก็ลองลองเสี่ยงดูนะครับอย่างน้อยท่านก็ต้องรู้ความเสี่ยง นะครับว่ากำลังถือความเสี่ยงสูงแค่ไหนแต่ตัวนี้ไม่มากสูงความเสี่ยงไม่มากนะครับดู เรามาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป อันนี้ขวัญใจพี่เสือนะครับพี่เสือเลยนะครับ อ่า ขึ้นดีเลยทีเดียววันนี้นะครับสวยเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงปลายนะครับ volume ก็มาเลย volume ก็มานะครับมาสาม สามแท่งสุดท้ายแล้วก็ ใครถือวันนี้ยิ้มเลยนะครับสัญญาณใหม่ด้วยค่อนข้างใหม่เลยนะครับอันนี้ก็ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ เอ่อเราเราสแกนเจอหลังตลาดปิดนะในช่วงระหว่างตลาดเปิดอยู่เราเราอาจจะสแกนไม่เจอนะครับเพราะว่า อาจจะมีแท่งแดงตรงนี้มาแซมๆบ้างก็เลยสแกนไม่เจอมาเจอแท่งสุดท้ายก็คือไม่ทันละนะครับเพราะฉะนั้น ใช้คำว่าไม่ทันก็ไม่ถูกนะจากที่เห็นตรงเนี้ย มันเบรกแนวตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ หกจุดสองห้า ตอนนี้เป็น หกจุดสามห้า แนวต้านถัดไปก็เป็นแนวต้านที่แข็งเลยล่ะตรงนี้นะครับผมว่าแข็งเลยล่ะคือ หกจุดหกห้า นะครับปัจจุบันนี้ หกจุดสามห้า ก็ยังพอมีช่องไปได้อยู่นะลองลองตามไปดูนะครับตัวนี้ผมมองว่าไม่ควรจะหลุด หกจุดเท่าไหร่เนี่ย หกจุดหนึ่งศูนย์ ครับ ไม่ควรจะหลุด หกหนึ่งศูนย์ หลุดเสียทรงแต่ ก็เป็นหุ้นที่วอลลุ่มเข้าดีนะครับเข้าดีในช่วงท้ายเลย นะครับ อ่ามาดูตัวต่อไปนะครับมาดูตัวต่อไป เอ่อ จี พี เอส ซี นะครับ โอ้สวยเลยนะครับ จี พี เอส ซี นะครับมาดูแนวต้านกันก่อนเลยแนวต้านคือยอดตรงนี้นะครับ หกสิบจุดสองห้า นะครับแนวต้านน่าจะแข็งพอสมควรปัจจุบันนี้ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดห้า เองนะครับ แล้วก็เกิด Golden Cross ตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับจากมุมมองตรงนี้ผมมองว่าไม่ควรจะหลุด ไม่ควรจะหลุดอ่าห้าสิบเจ็ดนะครับโดยประมาณไม่ควรจะหลุดห้าสิบเจ็ดโดยประมาณ ซึ่ง จากที่เห็นเนี่ยทรงก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า พยายามจะกลับตัวนะครับพยายามจะกลับตัวลองลองดูแล้วกันลองดูแล้วกัน นะครับ แต่สักครู่นะครับมีคนโทรมานะครับ โอเคผมวางสายไปแล้ว อ่ะ ซึ่ง อ่าโอเคกรอบก็น่าจะประมาณนี้ครับห้าสิบเจ็ดกับ หกสิบจุดสองห้า นะครับ ลองเทรดดูลองเทรดกรอบนี้ดูนะครับสำหรับ จี พี เอส ซี มาดูตัวต่อไปนะครับมาดูตัวต่อไป ไอ อาร์ พี ซี โอ้ตัวนี้สวยบอกเลย ไอ อาร์ พี ซี แต่ก็น่าเสียดายครับผมผมก็ไม่ทันได้เข้ากันนะครับสวยสวยมาก นะครับความจริงสแกนเจอกันตั้งแต่ตรงนี้แล้วแต่ไม่ทันนะครับไม่ทันได้ ได้แจ้งนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้เป็นโมเมนตัมที่เชิงบวกที่แบบแข็งชันเลยนะครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าความชันชมชันดีขนาดนี้เป็นเป็นเขาเรียกว่าโมเมนตัมเชิงบวกที่ค่อนข้างแรงนะครับค่อนข้างแรงมาก แนวต้านเท่าที่เห็นตอนนี้คือ ถ้าใช้ยอดแถวๆนี้นะครับคือ สองจุดหนึ่งแปด สองจุดหนึ่งแปด สองจุดสองศูนย์ ประมาณเนี้ยก็ยังมีช่องว่างให้พอที่จะได้ไปได้บ้างนะครับ ไม่ควรจะหลุดถ้าที่เห็นเนี่ยไม่ควรจะหลุดสองบาท นะครับแต่จากลักษณะภาพอย่างนี้แล้วน่าน่าจะ มีความที่โมเมนตัมเชิงบวกในวันถัดไปนะครับตัวนี้สวยค่อนข้างสวยเลยถ้าคุณเป็นคนที่ สามารถสแกนมันเห็นมันตั้งแต่แท่งสองแท่งแรกเนี่ยนะถึงแม้ว่าสองแท่งหลังเนี่ยเราไม่เห็นนะเราจะหาว่ามันมาเฉลยแล้วมันสวยตั้งแต่แท่งนี้แล้ว สวยตั้งแต่แท่งนี้นะครับ น่าจะได้กำไรกันบานเลยทีเดียวตัวนี้นะครับถ้าแท่งอย่างนี้นะครับสวยพอสมควรนะครับอ่าตามนั้นครับลองดูนะครับ เอาแนวต้านเอาให้ให้กลมๆเลยคือ สองจุดสองศูนย์ ไม่ควรหลุดสองบาทนะครับปัจจุบันนี้ก็มาได้ประมาณสักครึ่งทาง ตรงนี้นะครับ มาดูตัวต่อไปครับตัวต่อไป ตัวนี้ก็แรงครับตัวนี้ก็แรง เจ เอ็ม ที นะครับเอาทรงกราฟของ Time Frame หกสิบนาทีของเขาเป็นอย่างนี้นะครับ ไปดีทั้งวันนะครับเขาเรียกว่าดีทั้งวัน แนวต้านลองไปหาเอานะครับผมผมอาจจะไม่ได้หามาให้ตรงนี้ว่าหุ้นเขาก็จะทำนิวไฮอยู่เลยก็มองมองไปไว้สามสิบหกก่อนนะครับมองไว้คร่าวๆสามสิบหก นะครับเขาจะไปทีละบาทละบาทสามสี่ สามห้า สามหกในแนวต้านเขานะ ของเดิมที่เบรกขึ้นมาตรงนี้แนวต้านก็อยู่ สามสิบสามจุดห้า นะครับตรงนี้นะครับแต่เบรกมาแล้วเรียบร้อยตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดโมงแล้ว ครับตัวนี้ก็ถือได้นะครับลองลองถือรันไป นะครับ อ่ะมาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป ตัวนี้ก็ดูแล้วก็ไม่ควรจะหลุด สามสิบสามจุดห้า นะครับ หลุดน่าจะเสียทรง ตัวต่อไปโอเมก้านะครับโอเมก้า เมกานะครับตรงปลายนะครับ เริ่มมีความตวัด เริ่มนะครับเริ่ม โดยถ้าหุ้นตัวนี้ผม ผมคิดว่าความเสี่ยงของเขาตรงจุดนี้น่าจะค่อนข้างต่ำแล้วหลังจากที่ลงมาตลอดนะครับ ลงมาลงมานะครับอาจจะมีดีดบ้างนะครับโดยตรงนี้เบื้องต้นผมก็ต้องมองไว้ที่จุดตรงนี้นะ สามสิบเจ็ด สามสิบแปดประมาณนี้นะครับถ้าดีดไปนะครับก็จะไปได้สักบาทสองบาทนะครับ สองบาทกว่าด้วยนะครับก็ลองดูนะครับลองดูยังทันไม่ควรจะหลุด สามสิบสี่จุดห้า นะครับถ้าหลุดเสียทรงนะครับหลุดก็ต้องยอมมอบตัวไปนะครับแต่ก็ลองวัดเสี่ยงดูนะครับ ผมว่าคุ้มค่าที่จะเสี่ยงนะครับคุ้มค่าที่จะเสี่ยงอยู่ เอ่อราคาทุนขาดไม่ถึงบาทนะครับแต่ว่าถ้าถ้าได้ลุ้นได้ลุ้นสักสองบาทกว่านะครับ ก็โอเคนะครับในตรงนี้ มาดูตัวต่อไปนะครับ อาร์ บี เอฟ นะครับก็เป็นตัวหนึ่งเบาๆมาเบาๆนะครับไม่แรงมากไม่อะไรมากแต่โมเมนตัมเนี่ย ดูแล้วพยายามจะกลับตัวนะครับ แต่ลักษณะของหุ้นตัวนี้ผมผมดูจากในอดีตนะก่อนที่เขาจะขึ้นเขาจะอย่างนี้แหละเขาจะย้ำๆมีโดจิย้ำๆอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนกันนะฮะ ลองดูนะครับเผื่ออาจจะไปนะครับจุดที่เขาจะไปก็น่าจะประมาณ สิบจุดสี่ นะครับ สิบจุดสาม สิบจุดสี่ ไม่ไม่เกินนี้นะครับก็ take profit ได้นะครับ จุดที่หลุดก็ไม่ควรจะหลุดอ่า เก้าจุดเจ็ด นะครับหลุด เก้าจุดเจ็ด น่าจะเสียทรงแล้วก็เอาไว้ดูสภาพตลาดตรงนี้อีกทีนะครับดูหน้างานอีกที มาดูตัวต่อไปตัวนี้ก็สวยครับสวยเลยล่ะขึ้นทั้งวันเลย ปูนใหญ่นะครับ ก็ อืมถ้าจริงแนวต้านของเขามีแต่ตรงนี้แหละ เขาเบรกไปได้ตั้งแต่แท่งนี้นะครับแท่งช่วงประมาณเที่ยงแล้วก็รันยาวไปเลยตอนปลายนี้ก็ยังดันอยู่นะครับ แนวต้านของเขาเนี่ยความจริงก็ต้านอยู่ที่สามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบนะครับมีสามร้อยห้าสิบ ตรงนี้นะครับสามร้อยสี่สิบห้าเดี๋ยว ขอหาราคาสักครู่นะครับ กว้างๆ ไปได้ไกลเลยนะครับเนี่ยแล้วก็แนวต้านข้างบนนี้คือสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ มีตรงนี้อีกอันหนึ่ง สามร้อยห้าสิบเอ็ด โอเคได้ละสามร้อยห้าสิบเอ็ดกับสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ อ่ะเราลองขยายให้ดู โอเคปัจจุบันนี้ก็สามร้อยสามสิบเจ็ดก็ลองตามไปดูนะครับโมเมนตัมเป็น เขาเรียกว่าเชิงบวก บวกแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นต้นต้น ต้นน้ำได้ด้วยนะครับต้นน้ำไม่ได้บางคนบอกว่าเป็นเขื่อนแตกแล้วนี้ก็ยังดูว่ามองเป็นต้นน้ำได้ด้วยนะครับ อ่าลองลองเก็บไว้ทำการบ้านต่อนะครับทำไมมันถึงขึ้นดีนะครับดีกว่าเซตด้วยตัวนี้นะ แต่ว่าตอนลงมาก็ลงมาแบบว่าเหวเลยนะ ครับเขาเหวแต่ถ้าขึ้นนี่ก็ขึ้นเอาจริงเอาจังเลยครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เราสามารถจับรอบกว้างของเขาได้นะครับว่าตรงเนี้ย คือผ่านพ้นจุดที่ เขาเรียกว่า จบขาลงในรอบของเขาอะนะครับนี่กำลังจะเริ่มรอบรอบขาขึ้นรอบใหม่นะครับ แต่คงไปไกลไหมคงผมคิดว่าคงคงจะไม่ไกลมากนะครับ อาจจะ สามร้อยห้าสิบกว่าอะไรเงี้ยถ้าสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดผมไม่ได้มองถึงดีขนาดนั้นนะครับจากสภาพตลาดปัจจุบันเนี่ยนะครับ แต่ถ้าไปถึงแค่สามร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดอะไรพวกนี้นะครับก็ดีแล้วได้เยอะแล้วนะครับแล้วนะ ถือว่าได้เยอะแล้วมาดูตัวต่อไปนะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปที่จดไว้นะครับตัวต่อไปที่จดไว้เดี๋ยว อ๋อเจอแล้วครับ เอส พี อาร์ ซี มาแล้วครับ เอส พี อาร์ ซี นะครับ สวยเลยนะครับ ทรงของเขาเนี่ย ตวัดปลายความจริงไม่ได้คล้ายเซตนะเพราะว่าในวันที่เซตลงเราจะสังเกตเห็นว่าเขาไม่ลงเห็นไหมครับเขาแทบไม่ลงเลย นะครับในวันที่เซตดีอย่างเงี้ยวันนี้ก็ไม่เรียกว่าดีมากนะเซตอ่ะก็ยังถือว่าพอดีดบ้างสิบจุดเขาเขาก็จะดีดดีเลยนะครับก็แสดงว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่แข็งกว่าตลาด นะครับแนวต้านจะอยู่ที่ประมาณ หกจุดสาม นะครับปัจจุบันนี้หกบาทถ้วน ก็ลองดูก็ลองตามไปดูนะครับลองตามไปทรงยังยังได้อยู่ไม่เสียนะครับจุดที่ทำให้เสียทรงก็ไม่ควรจะหลุด ห้าจุดเจ็ด นะครับ น่าจะทรงน่าจะเสียทรงวอลุ่มเข้าดีนะครับเข้าดีเลย ถ้าเป็นไปได้เราก็ต้องมองว่าพรุ่งนี้อาจจะมีการดันต่อแต่ก็ระวังระวังแนวต้านที่ หกจุดสาม ไว้นะครับ ก็แข็งพอสมควรนะครับแนวต้านจุดนี้นะครับ เอามาดูตัวต่อไปนะครับตัวต่อไป ไทยออยล์นะครับ กำลังมาแล้วกำลังม้วนเลยครับเขาเรียกว่า กำลังม้วนไม่ใช่ม้วนเสือกลับบ้านนะ เราก็ต้องมองว่าม้วนขึ้นถูกไหมครับตรงนี้ครับกำลังเรียงไปเลยครับ มีแนวต้านไหมมีครับมีมีจุดนี้ครับกำลังชนเลยครับ สามสิบสามจุดห้าแต่ถ้าผ่านแนวต้านไปได้นะครับมองกันใกล้ๆก่อนเลยนะครับก็คือสามสิบห้า นะครับ สามสิบห้าจุดสองห้า แล้วก็จุดแนวต้านใหญ่นะครับอยู่ตรงนี้ อยู่ประมาณนี้แหละครับ เอ่อเท่าไหร่เนี่ยสามสิบเก้าผมไม่มองดีถึงสามสิบเก้าหรอกขอให้ไปได้สามสิบห้ากว่าเท่านี้ก็ น่าจะต้องเขาเรียกว่า take profit กันละนะครับสำหรับในตลาดอย่างนี้นะครับกำไรบาทสองบาทนี่ก็เยอะแล้วนะครับ ค่อนข้างเยอะแล้วขอให้ผ่านแนวต้านตรงนี้ไปได้แล้วกันนะครับพรุ่งนี้ถ้าเปิดมาเขียวเลยหน้าตาม แต่ถ้าเปิดมาแดงนี่ยอมนะครับ ตัวนี้ไม่ควรจะหลุดสามสิบสองนะครับหลุดจะเสียทรงนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ สัญญาณกลับตัวค่อนข้างใหม่ นะครับค่อนข้างใหม่เลยแล้วก็เป็นเป็นตัวที่เราสแกนเจอ real time ด้วยในวันนี้นะครับ เราสแกนเจอกันตั้งแต่แท่งนี้เลยด้วยซ้ำนะครับวันนี้ นะครับ แท่งแรกๆเลยแท่งตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดโมงเลยนะครับ ก็ราคาปัจจุบันนี้ก็สูงกว่านะครับก็สูงกว่าที่จุดที่เราเอ่อเล็งไว้นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับโดยโดยตรงจุดปลายนี้แดงนิดๆนี่ไม่ได้มีนัยยะอะไรมากนะครับตรงนี้นิดเดียวนะครับ ยังอยู่ในทรงอยู่นะครับแนวต้านก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับความจริงมีที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดที่หนึ่งละแล้วก็มีแนวต้านตรงจุดนี้ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ ไม่ควรจะหลุดถ้ามองกันเลขกลมๆเลยไม่ควรจะหลุดหนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ <coughs> หลุดหลุดน่าจะเสียทรงแต่บางคนใช้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าอะไรก็ได้นะไม่ผิดนะครับ ทรงมันทรงมัน มันมอง การหลุดไปเลยมันต้องเป๋ไปเลยนะครับสักร้อยสามสิบร้อยยี่สิบเก้าน่าจะรู้ตัวแล้วว่ามันจะไม่ไปนะครับ เขาเรียกว่ามันจะเป็น false signal นะครับแต่ก็ตรงนี้ก็ต้องมองว่ามันไม่เกิด false signal ก่อนแล้วก็มองว่ามันจะเรียงขึ้นไปนะ จากจาก การเรียงตัวตรงนี้นะครับเอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพตลาดในวันพรุ่งนี้นะครับอย่างน้อยเราก็ทำการบ้านไว้เพื่อที่จะเฝ้ามองเฝ้าดูนะครับแต่ตัวนี้เราเคยสแกนเจอตั้งแต่แท่งนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่แท่งนี้ นะครับใครที่เป็นลูกค้าผมก็จะจะได้เห็นกราฟตั้งแต่ เกิดการโค้งใหม่ๆเลยนะ โค้งของของกลับตัวแต่แต่ว่า แท่งแท่งเนี้ยกลับตัวสมบูรณ์แล้วนะครับกลับตัวโดยสมบูรณ์แล้วเกิด อี เอ็ม เอ Golden Cross นะครับ มาดูใน Time Frame Day กันบ้างนะครับ Time Frame Day กันบ้าง ภาพ SET ใน Time Frame Day นะครับคือแบบหน้าตาแบบนี้ หลังจากเมื่อวานนี้ก็ทำตกอกตกใจว่าจะหลุดจะหลุดไปไหมนะครับจะหลุดไปไหม ถ้าเรามองกันด้วยสายตาจริงๆก็ยังอยู่ในเทรนอยู่แต่เป็นเทรนเป็น downtrend นะ นะครับ ก็เรียกว่าเกือบหลุดเกือบไปไม่ไปอะไรเงี้ยนะครับมีหลุดไปนิดๆด้วยนะครับ นะครับ แต่ผมมองว่าโอเคตรงอย่างเงี้ยก็ยังพอได้ลุ้นอยู่ แต่ก็มากองกองสุดหลุดเนี่ยแต่ถ้ามีแท่งหนึ่งยาวหลุดมาเลยอย่างเงี้ยก็ bye bye SET นะครับ นะครับไปไปมองกันที่ gap ของ SET เลยแล้วกันถ้าหลุดไปตอนนี้ก็ยังพอว่ายังพอได้ลุ้นยังพออยู่ในทรงแต่ว่าเป็น down นะครับทรงทรงเป็นลักษณะของการเฉียงลงซึ่งผมก็จะบอกงี้ทุกวันอยู่แล้ว อ่าบางคนก็จำได้เรียบร้อยนะครับมันก็เป็นอย่างเงี้ยมาเป็นเดือนเดือนสองเดือนแล้วนะนะครับเลี้ยงอยู่อย่างเงี้ยแหละเลี้ยงอยู่ในกรอบนี่แหละฮะ มาดูตัวแรกที่เราสแกนเจอตัวนี้บอกเลยว่าสแกนเจอ real time ด้วยนะครับ เจอ real time ราคาที่เข้าก็ค่อนข้างดีกันนะครับ ค่อนข้างดีเลยเดียวแล้วก็จุดเบรกของเขาอยู่ที่ เก้า เจ็ดจุดเก้าห้า นะครับจุดเข้าจริงๆนะเข้าแปดนะครับควรจะเข้าประมาณแปดประมาณนี้นะครับ ซึ่งลองตามน้ำไปนะครับแนวต้านนะครับ แปดจุดหกห้า แปดจุดห้า จุดที่ไม่ควรจะหลุดนะครับผมมองว่า เอ่อณจุดนี้นะครับณที่มันปิด แปดจุดสอง เนี่ย จุดที่หลุดแล้วเสียทรงนี่ผมว่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดแปดห้า ประมาณนี้ครับแถวๆนี้ครับ ผมไม่ไม่แน่ใจแต่แต่ไม่ควรจะหลุดไม่ควรจะหลุดแถวเนี้ย หลุดมาน่าจะหักลงมาแล้วนะครับประมาณ เจ็ดจุดแปดห้า แนวต้านมีอยู่ แปดจุดหกห้า นะครับลองดูปัจจุบันนี้ แปดจุดสอง ก็ยังโอเคอยู่ แต่ตัวนี้เวลากระชากกระชากบาดใจเลยนะครับแรงเลยครับกระชากกระชากทีหนึ่งแท่งแท่งยาวๆตรงนั้นครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูว่าพรุ่งนี้มันจะกระชากต่อไหมนะครับ นะครับลองเก็บไว้ ทำการบ้านต่อดูมาดูอีกหนึ่งตัวนะครับอีกหนึ่งตัวมาอีกแล้วครับตัวนี้นะครับ เอ็ก โอ อ่า เอ็ก โอ พยายามจะทำตัวเองเป็นหุ้นเขื่อนแตกนะครับหุ้นเขื่อนแตก ราคาดีเลยทีเดียวนะครับ จุดเบรกเข้าไปก็คือ สิบจุดสอง นะครับปัจจุบันนี้ สิบจุดเจ็ด แล้วแนวต้านลองไปหาเองผมยังไม่ได้หาไว้ให้นะตรงนี้นะ นะครับแต่ถ้ามองกันคร่าวๆคือมองสิบเอ็ดไว้ก่อน สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ ถ้าพรุ่งนี้ เปิดออกมายังยืนเหนืออยู่ที่ ไม่หลุด สิบจุดสอง เนี่ยก็ยังพอรันไปได้นะครับลองขยับ เขาเรียกว่า stop ตามไปด้วยเขาเรียกว่า trailing stop นะครับ ยกไปทีละทีแข้งแท่งลองรันดู สำหรับคนที่เทรดหุ้นเขื่อนแตกเป็นเท่านั้นนะใครเทรดไม่เป็นก็ไม่ต้องไม่ต้องเทรดก็ได้นะครับเพราะว่า ราคาของตรงเนี้ยเขาเขาเทรดกันคือซื้อแพงเพื่อขายแพงกว่านะครับไม่ใช่ว่าซื้อถูกขายแพงนะครับ ซื้อแพงเพื่อขายแพงกว่าจะต้องเป็นคนที่กล้านะครับแล้วก็รู้จักทางหนีทีไล่พอสมควร ตรงนี้ถ้าหลุด สิบจุดสอง ก็น่าจะเสียทรงแล้วน่าจะเทรดไม่ได้นะครับแต่ถ้าไม่หลุดก็ลองลองลองเทรดทำกำไรดูนะครับจับรอบดูนะครับ อ่ะ สำหรับการบ้านวันนี้ก็มีเท่านี้เนาะ คนที่จะติดต่อขอเปิดพอร์ตเพื่อเข้าในสังกัดเพื่อที่จะรับสัญญาณ real time การสแกนเจอใหม่ๆเลยนะครับไม่ต้องรอหลังตลาดปิด ก็ผมจะแปะลิงก์ Facebook ไว้ให้ใต้คลิปนี้ท่านก็ลองทักเข้าไปนะครับทัก inbox เข้าไปว่าขอเปิดพอร์ตขอรายละเอียดอะไรก็ว่าไป สามารถเปิดออนไลน์ได้ นะครับไม่ต้องไปยื่นเอกสารที่โบรกเลยนะครับสมมติว่าสมัครวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยนะครับใช้เวลาประมาณวันเดียวได้เลยเทรดได้เลย นะครับสมัครคืนนี้พรุ่งนี้สักเที่ยงก็เทรดได้แล้วนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ค่อนข้างรวดเร็วสะดวกนะครับ เป็นลักษณะพอร์ต cash balance นะครับจะเป็นพอร์ตที่เติมเงินเข้าไปในในพอร์ตก่อนนะครับสำหรับการเปิดออนไลน์ตรงนี้โบรกเราก็เพิ่งเปิดออนไลน์ได้เมื่อประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนี่แหละนะครับเพิ่งเพิ่งจะมีระบบเปิดออนไลน์แต่ก่อนนั้นจะใช้เอกสารล้วนๆปัจจุบันนี้ไม่ใช้แล้วนะนะครับสามารถเข้าไปกรอกเปิดออนไลน์แต่เราต้องรับลิงก์จากผมนะนะครับถึงถึงผมถึงจะได้เป็นผู้ดูแลไงนะครับถ้ารับจากผมผมก็เป็นผู้ดูแลแต่ถ้าไปเอาลิงก์ที่อื่นอะไรเงี้ยก็ไม่เกี่ยวกับผมแล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นต้องทักมาในแชทนะครับเพื่อที่จะ เอ่อเขาเรียกว่าร่วมงานกันในอนาคตต่อไปนะครับ ก็สิทธิประโยชน์ต่างๆก็ตามที่บอกไปในข้างต้นนะครับลองทักมาสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรายการของเราบางคนติดตามมาทุก อี พี นะครับเราก็ดีใจตรงนี้มากที่ เอ่อเขาเรียกว่ามีแฟนรายการนะครับอย่างเหนียวแน่น แล้วก็ ถ้าถูกใจนะครับถ้าชอบก็กดถูกใจนะครับเป็นกำลังใจไปนะครับกดไลค์กดแชร์ก็ไม่ว่ากันแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ